อาจารย์มีวิธีที่สอนไหมครับสอนเรื่องการดูแลลูกอ่ะ ให้เป็นคนดีอ่ะ
ตอนนี้
แล้วท้ายคนอื่น
เนี่ย การดูแลการเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กที่ดีเนี่ย หนึ่งคือพ่อแม่ต้องดีก่อน ต้องดีด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆเพราะเราต้องเป็นแบบอย่าง ที่ดีให้กับลูกด้วยการมีสติสัมปชัญญะถ้าเรามีสติปัญญา เรามีสติสัมปชัญญะเรามีความรู้ความสามารถในการสอนลูกลูกย่อมออกมาดีลูกย่อมเกิดมาดีทีนี้ถ้าเรามีคุณธรรมจริยธรรมเวลาเราสอนลูกเราก็จะสอนลูกแบบมีคุณธรรมจริยธรรม สุดท้ายแล้วเนี่ยถึงที่สุดแล้วในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ อย่างวันนี้เราเริ่มมีลูกขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยเราต้องตั้งหลักตั้งเกณฑ์และตั้งเจตนาขึ้นมาว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ชีวิตเราเนี่ยจะขวนขวายในการรู้หลักธรรม เราจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองจากที่ไม่ดีเปลี่ยนแปลงให้ดีได้ในปัจจุบัน เมื่อเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีได้ในปัจจุบัน ผลของการเปลี่ยนแปลงนั้นเราจะได้นำผลตอนการปฏิบัตินั้นเนี่ยไปบอกสอนแก่ลูกของเราได้ ดังนั้นถ้าเราสามารถตั้งเจตนาได้อย่างถูกต้องเนี่ยอินทรีย์ธาตุมันจะเข้ากัน เมื่อธาตุมันเข้ากันเนี่ยธาตุของลูกเนี่ยก็จะมีอินทรีย์ธาตุแบบเดียวกับเรา ดังนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่ มันมีลักษณะนิสัยยังไงอย่างบางคนบอกว่าอุ้ยลูก แม่พ่อดีมากเลยแต่ทำไมลูกเลวไม่ดีจริงหรอกแสดงว่ามันมีอะไรหลบซ่อนอยู่ในความเป็นพ่อเป็นแม่แสดงว่ามันมีธาตุไม่ดีอยู่ในความเป็นพ่อเป็นแม่แต่ตัวเขาเองอาจจะไม่รู้คนภายนอกอาจจะไม่รู้เขาอาจจะสร้างภาพเขาอาจจะทำอะไรหลายอย่างเงี้ยไม่ดีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของตัวเขาเองเพราะฉะนั้นธาตุเนี่ย มันจะเข้ากันได้เราต้องสร้างธาตุที่ดีกับตัวเองดังนั้นก่อนเราจะให้ลูกมีคุณธรรมจริยธรรมตัวเราเองต้องมีคุณธรรมจริยธรรมก่อนเราอยากให้ลูกมีพรหมวิหารสี่เราก็ต้องทำตัวเองให้มีพรหมวิหารสี่ก่อน เราอยากให้ลูกเนี่ย มีปัญญามากเราก็ต้องเป็นคนที่มีปัญญามากก่อนปัญญาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะปัญญาทางโลกแต่หมายถึงปัญญาทางธรรมด้วย ดังนั้นปัญญาทางธรรมพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญมากกว่าปัญญาทางโลกเพราะคนที่มีปัญญาทางธรรมเนี่ยจะนำไปสู่การมีปัญญาทางโลกได้ด้วย คนที่มีคุณธรรมจริยธรรมจะแสวงหาทุกอย่างในทางโลกอย่างมีคุณธรรมจริยธรรม ดังนั้นคุณธรรมที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงดูลูกคือคุณธรรมของความเป็น พ่อแม่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณธรรมของความเป็นพ่อแม่ไม่มีคุณธรรมของความเป็นลูกก็ไม่มีถ้าเรามีคุณธรรมของความเป็นพ่อแม่ คุณธรรมของลูกย่อมมี ดังนั้นเริ่มต้นจากการฝึกฝนอบรมตัวเองตัวเองเนี่ยอยากให้ลูกเป็นแบบไหนเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบบนั้นเมื่อตัวเองดีแบบไหนลูกจะออกมาเป็นแบบนั้น อย่างสุภาษิตคนโบราณนี่ก็ชอบพูดกันว่าลูกไม้มันหล่นไม่ไกลต้นซึ่งมันหล่นไม่ไกลจริงๆมันจะมีบางอย่างที่เหมือนพ่อเหมือนแม่มันจะมีบางอย่างที่ผิดแผกแตกต่างจากพ่อจากแม่แต่มันโดยมากหลายส่วนจะเหมือนพ่อเหมือนแม่ ดังนั้นเราอยากให้ลูกเรามีหลายส่วนไหนที่เหมือนพ่อเหมือนแม่ ให้พยายามสร้างเหตุปัจจัยแบบนั้นให้เกิดขึ้นมากๆแล้วลูกจะเหมือนพ่อแม่ในเรื่องนั้นเราสร้าง เราจำไว้หลักเกณฑ์หลักการของคำว่าความลาดเอียงเทเอียงเนี่ยมันส่งผลทุกเรื่องนะ ความลาดเอียงเทเอียงของพ่อแม่ในทางกุศลมากเท่าไหร่ลูกก็จะลาดเอียงเทเอียงในฝ่ายกุศลแบบพ่อแบบแม่มากเท่านั้นลูกมีความลาดเอียงเทเอียงฝ่ายความชั่วความเลวคือบุญอกุศลมากขนาดไหนมันก็จะไหลเอียงเทเอียงเนี่ยไปสู่ บาปบุญคุณโทษอกุศลเหล่านั้นมากเด่นเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเราสร้างความลาดเอียงแบบไหนมากผลจะออกมามากแต่บางคนน่ะใช้ชีวิตนิสัยดีมากเลยนะไม่เคยเบียดเบียนเดือดร้อนต่อใครแต่ในใจเนี่ยมีอกุศลตลอดเวลาคำว่ามีอกุศลตลอดเวลาหมายความว่าอะไรมีความเครียดมีความทุกข์มีความกังวลกับหลายเรื่องไอ้ธาตุความคิดไม่ดีตัวนี้แหละมันจะออกมาจนในที่สุดแหละลูกก็ซึมซับไอ้ธาตุไม่ดีเหล่านี้ไอ้ธาตุที่พ่อแม่คิดแบบเนี้ยวันหนึ่งลูกก็จะไปทำตามความคิดของแม่พ่อแบบเดียวกันตามธาตุมันจะเป็นไปตามธาตุไง ธาตุมันเข้ากันไม่ได้ มันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยแบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นแม่เป็นพ่อที่ดีแล้วลูกก็จะออกมาเป็นลูกที่ดีเช่นเดียวกัน
ก็จะย้อนกลับมาที่เรารักษาตนเองย่อมรักษาผู้อื่นไปด้วยก็คือครอบครัวไปด้วยแล้วก็คนข้างกายไปด้วยใช่ไหม
ต้องหลักธรรมพระเจ้าใช้ได้เสมอเลยอากาลิโกมาเราใช้ได้กับทุกสถานการณ์การหวังอยากจะให้คนอื่นดี เราต้องกลับมาทำที่ตัวเองก่อนเราหวังให้ตัวเองดีก็ต้องทำที่ตัวเองก่อนดังนั้นไม่ว่าจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองหรือแม้แต่กระทั่งการยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับบุคคลอื่นก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนเสมอ เนี่ยมันเป็นเหตุผลชัดเจนมากเลยว่าสุดท้ายแล้วมันจะวิ่งกลับไปหาตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำเหตุปัจจัยนี้ได้ให้กลับมาหาที่ตัวเองได้ทุกอย่างจบ จะจบหมดเลยเห็นไหมดังนั้นกลับมาเริ่มต้นที่ตัวเองทุกอย่างจบได้ทุกอย่างชัดเจนได้